ในที่สุดก็มาถึงทะเลแล้วค่ะ เย้ มั่นใจว่าทุกคนที่มาทะเลนะคะ ก็อยากจะเล่นน้ำกันแต่ว่าไอตารู้นะว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลเรื่องใต้วงแขนแบบไม่กล้าโชว์อะไรอย่างนี้แต่ไอตามีเคล็ดลับจะมาบอก มาค่ะ จะพาไปดูโรงแรมห้องพักที่เละๆเทะๆของไอตากันค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับรักแร้ เรียบเนียน ของไอตา ขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนการบำรุงคือตัวนี้นั่นเองค่ะรัจิตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเขาจะมากับกล่องสีขาวแบบนี้เละหน่อยเพราะว่าตาเปิดใช้แล้วแบบนานสักพักแล้วเขาจะมาเป็นกล่องสีขาวแบบนี้แพ็กเกจน่ารักมากเลย ตัวนี้จะเป็นสูตร white chocolate นะคะ ซึ่ง ในกระปุกเขาเนี่ยตัวเนื้อครีมจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของ white chocolate ซึ่งแบบไอตาชอบมากเลยมันกลิ่นมันแบบน่ากินมากแอบกินได้ไหมอ่ะ ซึ่งเขาทำมาจากสารสกัดธรรมชาติเยอะแยะเลย โดยตัวนี้นะคะเขาจะบำรุงให้น้องเต่าที่เศร้าสร้อยหมองคล้ำให้ดูกระจ่างสดใสขึ้นไอตาจะควักเนื้อครีมให้ดูกันชัดๆนะคะ เขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้ค่ะและอย่างที่บอกก็คือ มีกลิ่นหอมช็อกโกแลตแบบ ที่ไอตาชอบมากก็คือเขาดูแบบเนื้อครีมเข้มข้นมากเลยนะคะดูแบบดูสิมันไม่ไหลแต่พอทาปุ๊บเขามีความบางเบา แล้วก็ซึมไปเลยไม่เหลือความเหนอะหนะเลยสักนิดนึงกลิ่นช็อกโกแลตที่มันหอมมันอ่อนนะไอตาว่ามันดีมันเหมือนแบบดับกลิ่นเราไปในตัวแล้วไอตามีความรู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยกลิ่นกายมันลดลงจริงๆแบบ ไอตาเป็นคนมีกลิ่นตัว แรงมากต้องทาสารส้มอะไรอยู่ตลอดแล้วพอทาตัวนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันลดลงแล้วแบบมันมั่นใจมากขึ้นระหว่างวันเวลาเราทำนู่นทำนี่ที่แบบเหงื่อออกอะไรเราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าแบบ เฮ้ย น้องเรามันจะยังอยู่ดีโอเคไหมแต่คือ กลิ่นมันลดลงเหงื่อมันลดลงดีมากตัวนี้ตาจะใช้ทาตอนกลางวันนะคะก็คือเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาแล้วก็ออกไปได้เลยแต่งตัวด้วยความที่มันไม่เหนอะหนะซึมซาบไวก็แต่งตัวออกไปได้เลยไม่เป็นคราบอะไรไอตารู้สึกว่ามันสะดวกดีมากรู้สึกแบบ ในที่สุดก็เจอของที่แบบดีๆขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อเราบำรุงน้องเต่าของเราแล้วเราก็ต้องปกป้องน้องเต่าด้วยตัวนี้เขามาเป็นแพ็กเกจด้วยกันค่ะ2สูตรตัวเมื่อกี้ทาตอนกลางวันตัวนี้ปกป้องตอนกลางคืนเป็นกระปุกสีฟ้าค่ะเขามากับกล่องสีฟ้าแบบนี้เข้าคู่กันน่ารักดีเนาะตัวนี้ก็มีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติมากมายเลย แล้วก็ หยุดไล่หากันสักที ไอตาชอบที่เขาอะทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย รู้สึกมั่นใจว่า มันจะ อ่อนโยนต่อผิวใต้วงแขนของเรา <laughs> ผิวอันอ่อนโยนบอบบางของเราเนาะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดความหมองคล้ำให้น้องเต่าของเรา แล้วก็นอกจากเรื่องความกระจ่างใสที่สาวๆแบบแคร์กันมากแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องแคร์ด้วยก็คือเรื่องความเรียบเนียนความอ่อนโยน get ป่ะคือถ้าแบบเราไปลูบหรือว่ามีแบบ ผู้ชายมาลูบอะไรอย่างนี้ เราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเอ้ยรักแร้เธอมันเรียบเนียนดีเนาะไม่ใช่แบบเอ้ยรักแร้เธอนี่มันอะไรเนี่ย หน้าถนนทำไมหรือไงทำไมมันขรุขระมากขนาดนี้ <laughs> อ่ะมาดูเนื้อครีมกันเนาะเนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวๆคล้ายๆกันแหละ แล้วก็มีความเข้มข้นดูเขาจะไม่ไหลไม่ย้อยอะไรทั้งนั้น ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็เหมือนกันเนื้อครีมมีความคล้ายคลึงกันมากคือเข้มข้นแต่บางเบาทาปุ๊บซึมเลย ไม่มีมันเยิ้มๆอะไรให้เห็นทางนั้น ตัวนี้ตาทาก่อนนอน ทาปุ๊บนอนได้เลย รู้สึกแบบ ทาปุ๊บแห้งแล้วอ่ะฉันไม่ต้องมานั่งรออะไรแล้วสบายใจ จบ อวด ถึงแม้รักแร้นะคะ มันจะเป็นแบบพื้นที่ผิวส่วนเล็กๆในร่างกายอะลองดูสิ ทั้งตัวพื้นที่ผิวอื่นอะใหญ่กว่าตั้งเยอะแต่รักแร้เป็นพื้นที่เล็กๆ แต่แบบผู้หญิงเราอะแคร์นะเว้ยอวด ต้องใส่ใจแม้กระทั่งกับจุดเล็กๆเนอะคือไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณรักแร้ดำแล้วคุณจะเป็นคนไม่ดี แต่หมายความว่า แต่ถ้ามันดูดีมันดูเรียบเนียน มันดูไม่น่าเกลียด มันก็ทำให้ เราแบบมั่นใจ เวลาจะแต่งตัวเวลาจะทำอะไรจะทำนู่นทำนี่ ก็ทำได้อย่างเต็มที่มั่นใจ <laughs> อวดไอตาขอตัวไปเล่นน้ำกันแล้ว บ๊ายบาย และอย่าลืมกด subscribe channel ของไอตาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอต่างๆ และค่ะ บ๊ายบาย
He didn't know that I was my own hustler. Baby, understand, I don't need a man. Fuck me over, fuck you worse than take.